กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับผมมามามาอยู่กับกันใน map Skibi Defense นะครับผมยี่ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นใน map แบบนี้ครับผม เรื่องที่หนึ่งผม quest ประจำวัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ว่าของรับฟรีประจำวัน เอ้ยคุณเล่นหมดแบบนี้ไปเรื่อยแบบตอนนี้ยังมีแค่ห้าห้า chapter นะในปัจจุบันนี้ ถ้าคุณเล่นไปครบห้า chapter แล้วคุณจะเหลือหลับไปแบบ chapter หนึ่งนะสมมติคุณอยู่ chapter หนึ่งใช่ไหม คุณเล่นไปแล้วห้าชั่วโมงคุณคุณมารับไอ้นี่ผมนะครับของฟรีผม มีโอกาสน้อยมากที่คุณจะเจอแบบนี้สองหมื่นกับหมื่นเจ็ดผมเล่นไม่ทันผม ผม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 เล่นไม่ทันครับ ส่วนชิ้นส่วนนี้เออชิ้นส่วนถ้าเกิดคุณเจอ toilet ที่ที่เป็นคริสตัลใช่ไหม จะไปหา อย่าฆ่ามันผม ปล่อยไอ้เลยเข้าเข้าหาได้หาเรื่องไปเลยผม เรื่องสอง unit ที่ควรซื้อ unit ที่ควรซื้อสำหรับผู้ผู้เล่นใหม่ ตัวแรกเป็นตัวที่ผม Red Laser Cameraman ตัวเนี้ย โคตรจำเป็นตัวที่สองผมตัวที่ผมตัวนี้ก็จำเป็นเหมือนกันแน่นอนว่าคุณต้องเอาไปแน่นอนสำหรับตัวเงิน กล้องเต้นรำเป็นตัวเงินนะ ตัวที่สามเป็นตัวนี้เข้าเข้าผมเป็น ท่าน Speakerman ครับผมตัวนี้เลย damage คือเยอะมากแล้วก็วงกว้างมากเข้าเข้าครับผม ตัวที่สี่ผมเป็นตัวที่ผม Speaker Woman นะ เอาไว้ buff ผม ตัวนี้ buff ได้โคตรดีเลยนะ ตัวนี้คุณจะเลือกอะไรก็ได้ระหว่าง Mech หรือว่าร้านเลเซอร์ก็ได้ แต่ว่าผมนะให้ให้เป็นแบบพวก ตัวราคาถูกก่อนเช่น พวกไอ้พวก Engineer พวก Camera Spider พวก อ่าเนี่ยไอ้เนี่ยตัวที่ผมเคยเคยคนใช้อยู่โหดโหดอยู่นะ ตัวเนี้ยติดไฟด้วย เอ วี ด้วยเครื่องเสียงด้วย อยู่ วิ เอ่อ วิธีที่สามการเล่น วิธีที่สามการเล่นผมผมจะเข้าไปเล่นในบทที่สี่นะผม โอเคไหม ไป บทบทสอนวิธีการเล่นนะคะครับผม แม่งจัดเซตตาทีมผมนะเออพอพอได้บอกไปว่าแบบนี้สามารถซื้อช่องเพิ่มได้ ผู้เล่นใหม่จะได้รับฟรีมาห้าช่องผมในการใส่ unit นะ ผมเอาให้ดูว่าช่องพิมพ์ช่องเป็นไงกะปี้ผมเอาให้เดี๋ยวเอาให้ดูผม นี่นะ ช่องนี่เข้าเกมมาควรเขียนให้แบบ คุณพร้อมไหมคุณรู้คุณรู้คุณไม่พร้อมนะหรือว่าคุณจะไปหยิบขนมมากินก่อนอะไรแบบเนี้ย นี่ผมเกมก็หน้าตาเป็นแบบนี้ผม คือหยุดหยุดหยุดได้ผมต้องสมัครแบบนี้คือแบบโคตรโปรอะ ปะมันโปรมากอะ มันนี่จะมีค่าคืออัตโนมัติแล้วก็วิ่งผมวิ่ง แล้วก็ อันนี้อย่าอย่ากดใช้ผมถ้าเกิด member มันจะเป็นจริงที่ผมมีห้าช่องก็ก็ขายให้ฟรีมาห้าช่องไอ้ห้าช่อง unit นะหนึ่งสองสามสี่ก็ห้า คุณต้องใช้ตังค์ในการซื้อช่องเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปได้นะอ่ะ บอกก่อนนี่ผมสามารถเล่นเล่นได้นะ ตอนนี้เขาเกมปรับเอ่อมีโปรโปรโมชั่นคูณห้า speed อยู่นะ ผม อ่ะ คือใครใช้เป็น Dark Speakerman ผมให้อัปเกรดเป็นเลเวลสองก่อนนะแล้วก็ค่อยวางตัว buff นะ ตัว buff ผู้ผู้เล่นใหม่ควรมีกันละตัวนี้เพราะว่าตัวจำเป็นมาก โคตรจำเป็นนะ อ่าอัปเกรดไปครับผมสามสองนะ แบบนี้มีตัวหนึ่งมี ประเภทหนึ่งที่ รำคาญมากๆผมคือตัวบินนะฮอลเลตที่ที่บินนะ ตัวพวกนั้นวิ่งเร็วมากเอานี่ปะกูแบบโคตรแบบ speed อะ มันมันมัน speed ตรงไหน ถ้าเกิดคุณซื้อ Speaker Woman ถ้าเกิดพวกถ้าชมอะซื้อ Speaker Woman มาแล้วแล้วใช่ไหม เออผมแนะนำว่าถ้าเกิดซื้อ Speaker Woman แล้วให้ฟาร์มให้ซื้อตัวนี้ได้ครับผม ตัวนี้นะ เป็นอัปเกรด Speaker Woman นะ ตัวนี้ทำ damage ได้ แล้วก็ buff ได้ด้วย ว่าเป็นตัวที่ดีมากๆมาขอดูหน่อยได้ปะเพิ่ม damage เท่าไหร่นะเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่าเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์นะ ก็มาโจมตีตัวบินได้ damage ดาบสี่พันสี่แล้วก็ damage เอ้ยค damage คาตานะนี่ผมตัวบินนะ ผ่านปะวะ พับพับโอเคผ่านผ่านผ่าน อ่ะ ตัวนี้ อัปเกรดไม่แพงมากไม่แพงเลย แต่ว่าแต่ว่าต้นไม่ได้นะ ต้นไม่ได้ต้นไม่ได้ ตัวต้นได้ก็ก็จะมีคาเรอร์เป็นสลับผู้ผู้เล่นใหม่นะเป็น Camerawoman ตัว ไม่ใช่อัปเกรดอะคาเป็น Camerawoman ปกติเลยอะ แล้วก็ Puncher Man Puncher Man ต้องใช้ตังค์หน่อยใช้ตังค์เยอะหน่อย แล้วก็เป็น เป็นเลเลเซอร์อันนี้จำเป็นมากเลย เมื่อก่อนผมใช้เลเลเซอร์ยันบทบทที่ห้า ยัน chapter ห้าผม ใช้เยอะมากใช้มาแบบเป็นปีตัวเนี้ย <laughs> จนผมมารู้ว่าตัว Dark Speakerman ดีกว่าเนี่ยใช้ไปเยอะไหม อ่าทุกคนจะมารีวิวตัวนี้ด้วยนะตัวตัวตัวนี้ผู้เล่นใหม่ควรใช้นะอืม ห้อง Speakerman ครับผมนี่ อ่าค่าแรกสามหมื่นหกผมสี่หมื่นหนึ่งแล้วก็หกหมื่นสี่แล้วก็แสนสองนะ นี่ผม อยู่ข้างพี่ใหญ่มาเลยนะ อ่า เออ chapter หนึ่งมียี่สิบ wave นะ chapter สองมีสิบห้า wave chapter สามมี chapter สามมียี่สิบใช่ไหมที่ผมจำไม่ผิดผิดนะ chapter สี่มียี่สิบห้า chap chapter ห้าไม่รู้เท่าไหร่เพราะผมผมยังเล่นยังไม่ผ่านเลย chapter ห้าอย่าหาเล่นนะคน ถ้าคุณผ่าน chap chapter สี่แล้วคุณไปใช้ chapter ห้าอย่าหาเล่น chapter ห้านะ ให้พวกคุณมาฟาร์ม chapter สี่ดีกว่า chap chapter สี่ฟาร์มง่ายกว่า อ่ะ ส่วนตัวไททันผมไททันตัวแรกที่คุณควรซื้อนะคือตัวนี้เลยทัสติกแมนตัวนี้ผม ตัวแรกตัวแรกสอบเป็นตัวนี้ผมเป็นอัปเกรดทัสติกแมนนะ อันนี้เลยตัวนี้ราคาแสนหนึ่ง ตัวที่สองผมเป็นนี่เลยไม่รู้คุณเก็บตังค์ไหวกันหรือเปล่านะ ตัวนี้ผม Ultimate Ultimate ที วี Man ครับผม ราคา ผมจากเปิดตัวนะ จะ จะจะอาการมีเสียงพูดนะผมเสียงพูด อ๋อหรือไปผมเป็นเสียงอยู่นี่อยู่ อืม นี่ผม ตัวนี้โคตรเถื่อนอ่ะ อ่ะ ถ้าเกิดคุณเก็บเก็บตังค์ตอนแรกก็ซื้อไปแล้วตัวนี้ราคาสองแสนนะครับผมสองแสน คือคุณต้องเล่นยี่สิบตาเออคุณคนสอนถ้าเกิดเป็นครูสาวก็เล่นประมาณสิบตามั้งสิบตาก็ได้ประมาณสองหมื่นห้าสิบตาก็สองก็สองแสนกว่า คุณเล่นประมาณสิบตาสิบสิบตาไม่รู้ไหวปะปะนะสำหรับ ทางทางผู้ชมนะครับ แป๊บแป๊บ คุณสามารถควบคุมได้นะผมนี่เขาควบคุมได้นะกดตรงมุมขวาบนของรูปรูปโลโก้ท่าทีทีแมนนะนี่อย่างเท่ นะ นี่ผมเป็นรูปร่างของท่านทีวีแมนนะ มันไม่สู้ไอไออะไรดูวะมาโจมตีต่อ เพกยาว ชนะแล้วอ่าบอกเลยว่าเจ็ดพันห้าผมไม่มีบูธอะไรเลยผมผมไม่มีคูณสองไม่มีคูณสามอะไรเลย เออผมพอเลยพูดอีกอย่างนึงไป อันนี้เรื่องสำคัญมากมากมาก เรื่องนี้โคตรสำคัญเลยคนคนอย่าข้ามนะทุกคนอย่าอย่าข้ามนะแต่ใครที่ Skibi Defense ใหม่ๆอยู่ อ่ะดูนะให้คุณไปกดกดตรงรูปบวกอ่ะก็คือหน้าเข้าเกมปกติแล้ว เห็นเขาว่าตัวปรับเปลี่ยนไหม นี่ จะเป็นการ boost อีกแบบหนึ่งผมไม่ใช้ไอ้ boost คูณสองคูณสามตรงนี้ ก็ได้ ใช้ boost ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าจะเพิ่มน้อยหน่อยเพิ่มแค่หนึ่งจุดเก้าเพิ่มหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดสองหนึ่งสองเนี่ยแล้วคูณสองเลยคูณคูณสามไปเลยไง เติมเติมก็ได้ผมเติมเพิ่มมาอีกช่องแค่ยี่สิบเก้า Robux เอง แต่คนนะอย่าหาใช้อย่าหาใช้ไอ้นะเงินความเสียหายน้อยลงนะ อย่าหาใช้นะครับไม่งั้นคุณจะไม่มีตังค์วาง unit เลยแม้แต่ตัวเดียว พอแล้วแค่นี้ก่อน อ่าฮะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย